ตกใจเลยกู
Chain headshot.
หลังจากที่ผมทำคลิปเติมเงิน20 บาทเนี่ยนะครับว่าจะได้อะไรบ้างจะซื้อไอเทมอะไรได้บ้างนะครับคลิปนี้นะครับเพื่อเพิ่มความรันทดนะครับก็คือเติมเงินแค่10 บาทนะครับแค่เท่าไหร่วะ10 บาทนะครับแค่10 บาทเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยนะจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ10 บาทเนี่ยได้600 cash นะครับผมถามว่าผมเติมในไหนเดี๋ยวผมพาคนดูไปดูกันก็นะครับเรามาที่หน้าเว็บ PB นะครับก็นี่เลยจะมีวิธีการเติมเงินจ่ายผ่านเบอร์มือถือก็จะมี True แล้วก็ AIS dtac อะไรทำนองนี้ใช่ไหมมันจะมี10 บาทหมดเลยคุณดูสังเกตดิเห็นไหม10 บาทหมดเลยนะครับก็คือจ่ายผ่านเบอร์มือถือนะครับ ก็เรากดติ๊กเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดชำระเงินนะครับเนี่ยก็ใส่เบอร์มือถือของเราแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นเลขโค้ด ให้เราเนี่ยนะครับ ส่งข้อความ SMS ไปนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำคนดูสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมแบบคุ้มๆนะเพราะว่า มันเหมือนว่ามันจะมีค่าบริการส่ง SMS สักนิดหน่อยนะครับ600 แค่นะครับหรือ10 บาทนะครับมาดูกันว่าผมจะซื้อไอเทมอะไรได้บ้างแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการซื้อไอเทมของผม แล้วก็ถ้าเป็นคนดูไปซื้อเองเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่าใช้จักรยานในการรับชมนะครับผมนะใช้จักรยานนะครับนะก็ สับไวซื้อได้ไหม ซื้อได้นะครับสับไวซื้อได้แค่วันเดียวนะครับหลักๆก็ซื้อได้แค่วันเดียวสับไวถ้าเกิดว่าซื้อสับไวเนี่ย cash มันก็จะเหลือแค่210 cash เอง <laughs> รันทดชิบหายเอาจริงๆนะครับรันทดนะเว้ยทำไปเล่นไปนะครับ แล้วก็ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยถ้านอกจากสับไวใส่กระสุนเร็วก็ซื้อได้นะ ใส่กระสุนเร็วเนี่ยเดี๋ยวกดซื้อเข้าไปเนี่ยใส่กระสุนเร็ว เนี่ยเหลือ100 cash หมดเลยอ่ะหรือบางคนอาจจะไม่ซื้อสับไวไม่ซื้อ ใส่กระสุนเร็วจะซื้อเป็นหัวกระสุนก็ได้นะครับเนี่ย ได้เลยนะครับ1วันนะครับแล้วก็เหลือ100 cash 100 cash นี่ไปซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย100 cash อันนี้ผมไม่เคยเช็คดูเลยนะว่ามันสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับ100 cash นี่เรียกได้ว่า มันแทบจะไม่มีค่าเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด คุณเติมแค่นี้นะเพราะว่าคุณซื้ออะไรต่อไม่ได้เว้นแต่คุณจะเติมเพิ่มนะครับ100 cash ของคุณจะมีค่าขึ้นมาทันทีเนี่ยขนาดไอเทมเปลี่ยนสีเป้าอะไรเงี้ยยังซื้อไม่ได้เลยนะครับเห็นไหม เปลี่ยนสี crosshair นะครับยัง1วันยังเท่าไหร่1วันหรือ1ชิ้น1วันยัง220 cash เลย225 cash นะครับ โอ้โหซื้ออะไรลำบากเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆทำมาเล่นไปนะครับ <laughs> ที่ซื้อได้คือสับไว แค่นั้นแหละ จริงๆแค่นั้นแหละซื้อได้แค่สับไวเอ้ยซื้อนี่ได้ว่ะเอ้ยซื้อนี่ได้นี่ mini bomb นะครับ ซื้อ mini bomb ได้ครับ mini bomb เนี่ยข้างในมันมีอะไรบ้างมันมี อ๋อมันมี point นะครับสูงสุด 20,000 point แล้วก็ไอเทมเปลี่ยนสี crosshair มันคือต้องสุ่มนะมันต้องสุ่ม อ่ะหลักๆเนี่ยผมก็ ไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันนะคุณดูอย่างที่ผมบอกไปว่าการที่ผมซื้อไอเทมของผมเนี่ยกับคนดูซื้อเนี่ยมันคงไม่เหมือนกันคลิปนี้อยากให้มองเป็นคอนเทนต์ขำๆนะครับแบบมีสีสันหรือเปล่าไม่รู้ผมซื้อซับไว้ใส่กระสุนไว้แล้วกันนะครับจริงๆมัน ทำเป็นคอนเทนต์เหมือนไอ้คลิปที่แล้วก็ได้นะไอ้สไนไม้ หนึ่งนัดตายทำได้อยู่นะ <laughs> อ่ะนะครับซื้อ mini bomb เปิดเรียบร้อยได้ เกิดเร็วนะครับไหนขอดูเกิดเร็วหน่อย นี่เกิดเร็ว 20% นะครับผม คราวนี้ผมต้องบอกคนดูก่อนนะครับว่ามันจะมีไอเทมนะครับที่ทางเกมเขาก็แจกอยู่ด้วยนะครับเอ้าช่วงนี้แจกเป็นตัวละครอุ้ยตัวละคร102ตัวผู้หญิงเหรอ อ๋อ อุ้ยช่วงนี้แจกนะครับสับเปลี่ยนแล้วไปดูคลิปที่แล้วได้เลยที่ผมทำคลิปเติมเงิน20 บาทมันจะเป็นตัวละครผู้ชายนักบาสนะครับ อันนี้เป็นตัวละครผู้หญิงโอ้แจกทั้ง5วันเลยนะครับแล้วก็เมกาพี3วันนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นแค่นี้แหละผมจะเล่นเท่าที่ผมซื้อลองคิดสภาพถ้าแบบว่า ทางเกมแบบว่าไม่ได้จัดเขาเรียกอีเวนท์ที่แบบว่าสมัครใหม่แล้วได้ไอเทมได้อะไรพวกนี้ที่ของเขาแจกมันจะเป็นเช่นไรนะครับซึ่งก็พูดตรงๆแล้วว่ามันลำบาก <laughs> มันลำบากแต่ว่าเรามีปืน K3 นะเว้ยผมทำคลิปไปแล้วเห็นไหมผมทำคลิปไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูได้เลยนะครับปืน K3 ในตำนานนะครับ มี K1 แล้วมี K2 แล้วก็ต้องมี KT นะครับเป็นไง KT step เดิมผมจะใช้ไอเทม Mega HP แล้วก็นี่เลย นะครับเป็นไงหน้ากากยังไม่ได้ซื้อเลยหน้ากาก ต้องใส่ด้วยนะครับหน้ากากถึงแม้ว่าของ point มันจะ บางสักขนาดนี้นะครับแค่บวก2แต่ก็ใส่ไว้ดีกว่านะครับเป็นของที่ต้องมีนะครับไปเดี๋ยวไปหาห้องลุยกันดีกว่าครับไปครับนี่อันนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่มันใส่รหัสผ่านนะครับเข้าได้ทุกยศนะครับ ให้ดูเลยเนี่ยกด tab ก็จะเจอยศดาวอุ้ยทำไม1ขีดฝั่งตรงข้ามโหดจังวะ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย โอ้โห headshot อยู่ตรงหัว โอ้โห มาในปืน K3 <laughs> อาวุธตั้งต้น ถือว่าดีไหม ถือว่าดีนะ มีสบายก็รู้สึกดีอยู่นะ ยิงสบายใส่กระสุนเร็ว แต่บางที ก็คือมันไม่จำเป็นต้องเล่นตามที่ผม ซื้อก็ได้นะครับเผื่อใครอยากจะไปลองเติมเองนะมันแล้วแต่คนดูอ่ะมันแล้วแต่แบบแล้วแต่คนจะจัดไอเทมอ่ะ คือเราจัดไม่เหมือนกันหรอกจริงบางคนแบบว่าเอ้ยโอ้โหสับไวมันต้องมีว่ะบางคนสับไวไม่ต้องมีก็ได้นะครับ จริงผมจะเน้นแบบหัวกระสุนไปเลยเงี้ยจริงๆผมว่าผมจะเน้นหัวกระสุนนั่นแหละแต่ เอาอันนี้ละกันเผื่อได้เล่นสไนนะครับเผื่อได้เล่นสไน แต่ก็เท่านั้นแหละสุดท้ายผมก็ยิงอย่างเดียวอยู่ดี นี่โอ้มีปืน K3 มันก็เล่นง่ายเลยดิเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม มือใหม่ก็เล่นง่ายเลย เพราะปืน K3 เป็นปืนตั้งต้นนะครับยิงแรงด้วยไงประเด็นน่ะ แต่เมื่อกี้ยิงไม่โดน นี่ถ้ายิงโดนมันต้องอย่างนี้ headshot อยู่โน่นี่ เฮ้ยตรงเนี้ยมันไม่เห็นน่ะมันไม่เห็นเฮ้ยกระสุนหมดแล้วโอ้โหกำลังเก็บปืนลูกซองเลยครับ เฮ้ย ไหวนะเว้ย เดี๋ยวเจอ K1 เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวเจอ K1 เดี๋ยวก่อน K1 K2 อ่ะ โอ้โห จริงพูดเลย มี K3 มันก็เล่นง่ายเลย <laughs> เฮ้ยจะตายแล้วนะ เฮ้ยโอ้เสียดายโอ้เดี๋ยวเจอ K1 มา เดี๋ยวเจอ K1 ครับเดี๋ยวเจอ K1 ครับ โอ้โห เหลือ9เลยเอ้าแตกซะแล้ว มันทรมานอย่านะอย่านะตัวผมก็มีนะที7อ่ะอย่าเดี๋ยวสวยบอกเลยเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย ผมนี่ โอ้โหทางขวาจะโผล่ไปยิงแล้วเนี่ย จัดการหน่อยเพื่อน เฮ้ยปืนมันดีจังวะ โอ้โหเรียบร้อยกระสุนหมดเรียบร้อยกระสุนหมดแบบว่าหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกระสุนสำรองอะไรต่างๆนะครับเกลี้ยงเลยไม่งั้นผมได้คิวแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับ หัวกะโหลกเดอะแบกของทีมไม่ได้เดี๋ยวเรียกว่าแบกไม่ได้เดี๋ยวเราแพ้ เฮ้ย1บ้าง15ตาย3หรือมาแล้วมั้งข้างหน้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหปาระเบิด กูไปเรียนปาระเบิดจากนี้มาจากไหน ดักก่อนเลยโดนดังอืด โดนดังอืดเรียบร้อยสวย เอาใหม่เอาใหม่ มันอาจจะไม่มีฉายาโยกก็ได้ดูปลาระเบิดไปแกวิว เสียดายจังทำไมเราไม่ได้สักคิวเลยวะ ต้องเล่นแบบ safe ๆหน่อยนะตัวผมอะ บอกเลยว่า โดนปืนพวกพี่พรีไปนี่ ชุดเดียวหายแน่นอนนะครับ ไม่มีนะ อ้าว สลับมาเป็นฝั่งน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเพิ่ง อย่าดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจกระทันหันเฉย อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า เอ้ย เปลี่ยนปืนเลย เหลือคุงเดียว เหลือคุงเดียวแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนวะ คนเดียวเองครับคนดู เอ้าอยู่นี่ โอ้โห ประเด็นคือพี่แกเขา AFK ครับ หรือเรียกได้ว่าเขาไม่อยู่หน้าจอคอมนั่นเองนะครับซึ่งก็เลยทำให้ นะครับผมนี่หาเขาไม่เจอเลยเดิมทีแอบมันก็เนียนอยู่แล้ว ตั้งแต่นี้ดีฝ่าวิ่งไปกลัวไม่ทัน แจกใจเลยกลัวไม่ทัน อุ้ยสไนใครวะ ใครเล่นระเบิดอันนี้วะ เกอ อุ้ยขออีกคนไม่ได้หรอ โอ้โหเรียบร้อยโดนสไนเลยเม็ดเดียวเลย จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ไปเลยฟอร์มาลูกพ่อ โอ้ย พิมพ์ซะอย่างดีพูดซะอย่างดี เอาเลยฟอร์มัสนะครับ จะได้กินกันไหมเนี่ย แต่ยังไวเลยเพื่อน
Protection. Headshot.
อุ้ยเป็นไงเราหน้ากากพอยต์ก็น่าเด้งได้เอาสิ โอ้แต่หน้าผมเด้งแล้วก็ เฮ้ย
Chain headshot.
เอาดิเอาว่าแย่ในช็อต you know ฟอร์มานี่ยังเป็นปืนที่ผมยังรู้สึกว่า มันยังดีอยู่เลยอะ เล่นไม่ว่าจะเล่นยุคสมัยก่อนกับสมัยนี้มันก็ยังลั่นหัวเหมือนเดิมแล้วฝั่งตรงข้ามไปไหนกันหมด AFK ป่ะเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ายังไงคนนี้อาจจะ AFK ก็ได้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่ออกไป3แล้วนะครับ ตกใจเลย
Chain headshot.
เอาดิเอาดิ ฟอร์มาร์ทอ่ะเอาดิ เอาดิลั่นเฉยอ่ะ เอาเรื่องจัดอ่ะ ฟอร์มาร์ทนะครับ โอ้โหคนตรงข้าม คนออกไปหมดแล้ว
Helmet protection.
เพื่อนจะได้เพื่อนจะได้เพื่อน อย่าใส่เลยเพื่อนรออะไรอ่ะปุ้ม มีไหมเนี่ยเช็คก่อน
Headshot.
โอ้โหว่าแล้วทำไม แบบทำท่าทำมอง <laughs> โอเคดีนะเราไม่เดินต่อไป
Chain headshot.
มุมแคบอย่างนี้ยิงโดนหัวอีกเหรอ โอ้แต่คนมันน้อยแล้วอ่ะมันเขาเรียกมันเริ่มเล่นไม่มันละ แม่ป่าโป่งน้ำ โดนโป่งน้ำไปทีแทบเลิกเล่น สวยแบบโหอะไรไม่โดนเลย <laughs> สวยสวยเรียบร้อยเอาให้จบเกมเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ละนะฮะ ผมเจอเลย
Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole.
เรียบร้อย
Double kill.
เอ้ย
Okay, let's go.
มันหยิบทีเจ็บมาสู้แล้วว่ะ ไม่งั้นไม่จบเกมไม่งั้นไม่ได้ไปเล่นห้องอื่น นี่เน่นี่เน่นี่เน่ นี่เน่ นี่เน่เรียบร้อยจบเกมไปนะครับก็
Red team win.
หลังๆมันไม่ได้แล้วตอนแรกก็ ดูสนุกอยู่หรอกห้องนี้สักพักหนึ่งเริ่มออกห้องกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มันละไม่มัน เดือดดาวมาเลยว่าเฮ้ย โอ้โหแต่ฝั่งนี้ก็ที่หนึ่งฝั่งเราไม่ธรรมดา เอาเย็นนี่ทำไมครับเฮดช็อตอยู่นู้น สวย
Triple kill.
โอ้โห SS3 เอาอะไรไปต่อกรได้บ้างวะเนี่ย เอา EVO 3มาเล่นดิ <laughs> เออวะ เออ EVO 3เอามันเป็นควันเหรอตอนนี้ไม่ใช่แฟลชเหรอ ประจำปืนไหนมาวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วหลังๆต้องเล่นปืนแจกละ โอ้หน้ากากเด้งโอ้เรียบร้อย
Chain stopper. Triple kill. Chain killer.
นี่กระสุนหมดขอปืนหน่อย
Chain killer. Chain killer.
อย่าเพิ่งโดดยัดกันนะอย่าเพิ่งนะ สวย ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
Chain killer. Headshot.
นี่ไง headshot you know อ่ะ
Chain headshot.
โอ้โหยังจะโดนอีกเหรอ อุตส่าห์ลงระเบิดด้วยนะ
Headshot.
มา ขอยึดนะครับ มาแล้วครับตรงนี้ครับนั่งเลยรอเลย มาแล้ว โอ้โห เปิดก่อนเสียเปรียบ <laughs> เพื่อนจะวิ่งไปเหล่ามั้งเมื่อกี้
Headshot.
Headshot อยู่โน้ครับ
Triple kill. Chain killer.
โอ้ยจะไม่โดนเลย อันนี้กูยิงอะไรของกู
Chain killer. Chain killer.
เอ้าผมนึกว่าคนข้างหน้าโดนคนข้างหน้าแบบคนข้างหน้าก็โดน คนข้างหน้าก็โดนผมยิงตุยอะไรเงี้ยอะไรวะเมื่อกี้
Red team win.
นึกว่าได้คู่ <laughs> ตั้งใจจะยิง3ดาวฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าเราต้องตัดคนโหดก่อนให้ได้นะครับ ไม่งั้นผมนี่เล่นไม่ไหวจริงๆมาครับขอสมุด Headhunter ครับเดี๋ยวแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมพอแล้วนะครับ จากสถานการณ์ในห้องเปิดพกเปิดระเบิดด้วยเหรอ อีกปะเนี่ย
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
ขออนุญาตเก็บปืนนะครับ เอ้าปืนแยกคู่หมดแล้ว
Chain headshot.
โอ้โหเสร็จหมด ว้าย ไม่โดนหัว อุตส่าห์แบบเม้ม หยิบที7มาเล่นเลยอะไม่ไหว มันต้องที7เท่านั้น
Headshot.
ตัวฟรีโอ้ ทำไมวะ คนโหดอยู่ฝั่งนี้หมดเลย เห็นตอนแรกสกอร์ฝั่งตรงข้ามนำ ดูเว้ย โอเคคนเข้ามาแล้ว
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
เอาไว้ก็ยังแลกกันไป
Headshot. Chain headshot.
เหมือนยังตก ระเบิดด้วยว่า อ๋อระเบิดมาอย่างนี้ฆ่ากันลำบากสิจ๊ะสิท่านสิจ๊ะ เอ้ย จะรู้เลยโหคนไปหมดแล้วว่ามันไม่มัน ไม่มันอ่ะขอโทษนะคนดูที่ผมต้องมาโยอย่างเงี้ยมันไม่มันใช่ปะล่ะ ไม่มัน ออกกันเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ ไม่มันอ่ะ ไม่หนุกอ่ะ
Headshot.
เฮ้ย โอ้โหไม่ให้เฉิดเลยดูด้วยนะโอ้โห โหดแหละ น่าพี่เขาน่าจะโหด เฮ้ย โอ้โหก็ของจริงเกิน เอาดิมาดินั่งเหรอมาดิมาดิสเต็ปเหรอมาดิสเต็ปบ้างเอาดิสวนสวนสวน สวนเลยบอกเลยจังหวะนี้สวนเลย พี่ชายอีกแล้ว อย่าสกัดดาวรุ่งเราดี <laughs> อย่ารีบสกัดดาวรุ่งเราดี นี่
Headshot.
ยิงเลยที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามมันยิงเลย
Chain headshot.
นี่มาดีมาดีจะหลอยเหรอมาดี อย่าเพิ่งหน้ากากเด้งอ๋อ หน้ากากเด้งทำไมวิกเด้งทำไมฮะ เฮ้ย มันไม่ได้เลยแต่มาวิกเด้งอะไรเนี่ย เดิมๆก็ลำบากแบบลำบากอยู่แล้วนะเดิมๆยิงลำบากอยู่แล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับในคลิปนี้ ก็10 บาทกับมีเพียงเท่านี้นะครับมันก็ได้ไอเทมดีๆเล่นแหละแต่มันก็ได้แค่วันเดียวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm